สวัสดีครับมาดูกันต่อเลยนะครับผมพอดี ยุ่งวุ่นวายนิดนึงนะครับคลิปก็เลยมาช้านิดนึงนะแต่ก็พยายาม นั่ง <laughs> เล็งตัวเลขให้อยู่ว่ามันควรจะออกอะไรนะครับเพราะว่าโอ้ ออกแล้วก็ออกอีกกฎเกณฑ์ไปหมดแล้วนะครับผมอ่ะโอเคงวดนี้นะครับผมลัคนาไหนจะมีโชคลาภกันนะครับลัคนาไหนจะมีโชคลาภกันเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวดาวจรกันนะครับว่าดาวจรในวันที่สิบหกเนี่ยนะครับดาวจันทร์เนี่ยไปกระตุ้นอยู่ในเรือนของราศีธนูนะครับกระตุ้นอยู่ในเรือนของราศีธนูเพราะฉะนั้น ถ้ามันเป็นสีแดงก็แปลว่าอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะไม่ไม่ค่อยน่าลงทุนเท่าไหร่ดูซิทองนี่ร่วงไปละ สี่หมื่นเจ็ดพัน ละนะครับ สี่เก้าเจ็ดใช่ไหมโอ้โห ร่วงเละเลยนะครับใครซื้อทองไว้ก็ เอ่อทำใจนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวมันก็ขึ้นนะครับผมอ่ะไปดูกูรูแบบว่าปากกาฉีกปากกาขาดกันหมดนะครับอ่ะถ้าสมมุติว่าเราดูในเรื่องของ ดาวนะครับเราก็จะดูดาวจันทร์ว่าดาวจันทร์เนี่ยไปกระตุ้นอะไรอ่ะโอเค ดาวจันทร์เนี่ยไปกระตุ้นเรือนอะไรของคุณทั้งหมดสิบสองเรือนด้วยกันนะครับเสร็จแล้วเราก็มาดูว่าเฮ้ยช่วงนี้ดาวการเงินฉันเป็นไงดาวศุกร์ฉันดีไหมศุกร์ก็ยังอยู่ในราศีมีนอยู่จนถึงสองมิถุนายนนะครับแล้วก็ดาวแปดละเพิ่งย้ายมาละฉันจะมีโชคลาภฉันมีสายมูบ้างไหมแล้วก็ดาวเกตละเออเกตมหาอุดใช่ป่ะฉันอาจจะแบบว่าอะไรนู่นนี่นั่นเพราะว่าแปดที่ย้ายมานี้เป็นแปดอะไรครับมันเป็นแปดปกิณโชคนะครับมันเป็นบุญสุราหรือมันเป็น ได้ลาภนั่นเองเพราะนั้นวันนี้อาจจะต้องดูที่แปดด้วยว่ามันเพิ่งย้ายมาใหม่ๆเลยเนาะมันเพิ่งย้ายมาใหม่เลยนะครับเพราะนั้นแปดจะไปเข้าที่ใครนะครับอ่ะคนลัคนาแรกคือลัคนา ธนูนะครับจันทร์นะครับไปกระตุ้นอยู่ในเรือนของตนุของตัวเองนะครับกระตุ้นตนุของตัวเองนะครับช่วงนี้คนลัคนาธนูเองอาจจะแบบการงานอาจจะแบบว่าดาวอาทิตย์เพิ่งย้ายมาละย้ายมาวันนี้นะครับวันนี้วันที่สิบห้านะครับวันที่ทำคลิปนะครับก็ดูในเรื่องของดวงชะตาไปด้วยเลยแล้วกันอ่ะอาทิตย์เพิ่งย้ายเมื่อตอนตีสองเนี่ยที่ผ่านมาย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของพฤษภละนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยการงานเริ่มจะมีปัญหาละการงานจะเริ่มมีปัญหานะครับแต่ว่าโอเคคนลัคนาราศีธนูเองเนี่ยก็ได้อานิสงส์ของดาวพฤหัสตรงนี้นะครับตรงดาวอ่าเดี๋ยวปิดนะดาวได้ดาวพฤหัสตรงนี้มานะครับเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสมาเข้าเป็นปัตตนิผู้ใหญ่จะมาสนับสนุนแม้ว่าจะเป็นอรินะครับแม้ว่าจะมีอุปสรรคศัตรูอะไรเพิ่งเริ่มเข้ามาเนี่ยก็ลองให้ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเราสินะครับว่าผู้ใหญ่จะช่วยเหลือเราได้ไหมเพราะว่าอะไรครับเพราะผู้ใหญ่เนี่ยย้ายเข้ามานะวางแรกของเขาอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับนวางแรกเขาอยู่ตรงนี้เลยเพราะนั้นเขาอยู่ที่ลาภะของคนลัคนาธนูนะครับเพราะนั้นผู้ใหญ่จะต้องช่วยเหลือเราได้ส่วนดาวเสาร์ เอ่อดาวราหูนะครับผมเขาย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนไหนครับอยู่สหัชชะคนรอบข้างเอ๊ะลาภผลเรามาปกิณโชคเราจะมาจากคนรอบข้างได้ไหมใช่ไหมครับจะมาจากคนรอบข้างได้ไหมก็ลองดูสิถ้าเราคิดว่าเฮ้ยตัวเราไม่มีดวงเราลองไปลอกกันบ้านชาวบ้านเขามาได้ไหมนะครับก็ถือว่าน่าจะโอเคสำหรับดาวสองดาวหก ดาวแปดดาวหกส่วนดาวหกก็คือดาว การเงินการเงินความรักยังอยู่ในเรื่องของกัมมะอยู่ก็ถือว่าทั้งสามดวงนั้นโอเคเพราะฉะนั้นคนลัคนาธนูก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภได้คนลัคนามังกรครับผมจันทร์ไปย้ายไปอยู่ในเรือนของวินาศนะครับจันทร์ย้ายอยู่ในเรือนของวินาศในวันที่สิบหกนะครับเพราะนั้นก็ลำบากนิดนึงนะครับลำบากนิดนึงแล้วก็ดูดาวเกตนะดาวเกตมาตกลงมรณะดาวแปดเป็นราหูล้วงทรัพย์เนาะได้เงินเข้ามายังถ้ายังไม่ได้เดี๋ยวราหูมันจะล้วงทรัพย์ก่อนแล้วราหูนวางแรกอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ครับอยู่ในเรือนของอริครับเพราะฉะนั้นคนลัคนา มังกรผมว่ายังเบาๆก่อนนะครับเบาๆก่อนก็ดีนะครับเพราะว่าดาวยังไม่ดีแล้วจันทร์ไปตุ้นวินาศแปดเป็นราหูอาจจะเป็นราหูล้วงทรัพย์แล้วล้วงไปอยู่ที่อรินะครับศุกร์อาจจะเป็นโอเคสหัชชะเรื่องของการเงินเกี่ยวกับคนรอบข้างเงินเก่าๆได้ไหมได้นะครับอ่ะลัคนาที่น่าอิจฉาลัคนา กุมครับผมลัคนากุมดาวจันทร์ไปตกอยู่ในเรือนของลาภะลาภผลตัวเองมีแปดปกิณโชคเต็มๆมีหกอยู่ในเรื่องของการเงินกระดุมพระและดาวเกตอยู่ปัตตานีนะครับรอดแน่นอน <laughs> คนลัคนาราศีมีนนะลัคนามีนนั้น ดาวจันทร์ไปกระตุ้นกัมมะการกระทำเนาะแต่ราหูของเขาไปอยู่ในเรือนของวินาศเนาะราหูไปวินาศโอ้ยปกิณโชคฉันไปไกลเลยนะดาวเกตก็ไปเป็นอริซะใช่ไหมครับแล้วก็แต่ดาวศุกร์เขายังอยู่ในตัวเขาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะใช้การตึกตองใช้เลขเก่าๆอะไรของเขาได้ไหมนะครับประมาณนี้เนาะเพราะถือว่าเขายังเป็นกัมมะอยู่อ่ากัมมะพันธุนะครับกัมมะพันธุแต่ว่าการแสวงหาโชคลาภอาจจะไปไกลหน่อยเอออาจจะแบบว่าสองโยกไปหาวินาศไปซื้อที่ไกลๆได้ไหมเออลองดูซิอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็ยังพอมีโชคลาภกับเขาได้นะครับผมคนลัคนาราศีเมษนะครับจันทร์ไปอยู่ในเรือนของสุภาพความสุขความเจริญแปดมาเป็นลาภะลาภผลนะเก้าอยู่ในเรือนของปุตตะบริวารโอ้โห แต่ดาวศุกร์ตอนนี้ยังวินาศอยู่นั่นแปลว่าในช่วงเวลานี้ในช่วงเวลานี้ก่อนจนก่อนสองมิถุนา ก่อนสองมิถุนาเนี่ยก่อนจะถึงสองมิถุนาเนี่ยเนาะดาวศุกร์การเงินความรักคุณยังเสียอยู่นะครับแต่โอเคดาวอื่นเช่นพฤหัสก็ย้ายมาสัจจะละราหูก็ย้ายมาเป็นลาภเป็นปกิณโชคเป็นเกษตรบดีละเพราะนั้นถือว่าในช่วงพรุ่งนี้น่าจะมีโชคลาภได้นะครับผมคนลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวจันทร์ไปตกอยู่ที่เรือนมรณะนะครับเพราะฉะนั้นก็ อืม มรณะเนาะก็อาจจะแบบแม่ อยากจะทำแต่ไม่ได้ทำหรือเปล่าอยากจะซื้อแต่ไม่ได้ซื้อลืมซื้อเกตอยู่ในเรือนของพันธุก็แบบว่ายุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องคนในบ้านแล้วก็เป็นแปดกัมมะอีกใช่ไหมครับก็อาจจะแบบมีเรื่องวุ่นวายนู่นนี่นั่นเดินทางไปมานะครับหกมาอยู่ในเรือนของลาภะแต่ว่าช่วงนี้การเงินของเขายังดีนะคนลัคนาพฤษภการเงินของเขายังดีนะครับแต่ว่าในช่วงพรุ่งนี้เองอาจจะตกเสียเท่านั้นนะครับคนลัคนาพฤษภก็ไปเมถุนเมถุนเองนะครับจันทร์ไปกระตุ้นปัตตนิคู่ของและหุ้นส่วนเกตไปอยู่ในสัจจะแปดไปอยู่ในสุภะความสุขความเจริญหกอยู่ในเรือนกัมมะอ่าก็ต้องเป็นสีเขียวสิเนาะเพราะนั้นก็น่าจะมีโชคลาภได้เพราะไปกระตุ้นปัตตนิเขาด้วยแล้วเกตก็อยู่ใน เพื่อนคนรอบข้างถูกไหมครับราหูปกิณโชคไปอยู่ไหนความสุขความเจริญอาจจะซื้อแปลกๆเนาะอย่าไปซื้อตามชาวบ้านเขาอ่าเนาะอย่าไปซื้อตามชาวบ้านเขาเพราะว่าราหูมันคือแปลกแหวกแหกไม่เหมือนไข่ปกิณโชคนะครับประมาณนี้เนาะคนลัคนากรกฎนะครับผมดาวไปอยู่ในเรือนอริโอ้ยนะอยู่ในเรือนอริราหูก็มาอยู่ในเรือนของมรณะเนาะพฤหัสก็ไปอยู่ในเรือนของวินาศนะอืม เกตยังพอกระดุมพระอยู่กระดุมพระแปลว่าการเงินสิ่งที่ติดตัวมาเกตนิดๆหน่อยๆไม่เยอะมากมายนะครับเกตเขาบอกว่าเกตอยู่กระดุมพระเนี่ยเวลาจะมีปัญหาเรื่องของการเงินเนี่ยจะมีคนเข้ามาช่วยเราแต่ไม่ใช่แบบก้อนใหญ่ๆนะอาจจะเป็นก้อนเล็กๆนะครับก้อนเล็กๆแต่มนุษย์ยูเรามีก้อนใหญ่อยู่ตรงนี้อยู่นะครับแต่ก็ถือว่าถ้าเป็นพรุ่งนี้อาจจะไม่มีโชคลาภนะครับอาจจะไม่มีโชคลาภนะประมาณนั้นคือได้มันนิดแต่แทงไปเยอะอืมประมาณนั้นนะครับคนลัคนาสิงห์ดาวจันทร์ไปกระตุ้นอยู่ในเรือนของปุตตะบริวารไปกระตุ้นบริวารนะครับราหูอยู่ในเรือนของปัตตนิคู่ของและหุ้นส่วนเกตอยู่กับตัวเองอ่าเกตเป็นบุญอยู่กับตัวเองปุ๊บปั๊บทันทีทันใดแต่ในช่วงเวลานี้คนลัคนาสิงห์ก็เช่นกันดาวศุกร์ยังตกอยู่ในเรือนมรณะอยู่ก็ต้องระวังเรื่องผิวพรรณต้องระวังเรื่องของเอ่อการเงินความรักด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าถือว่าในวันพรุ่งนี้ถือว่าน่าจะมีเกณฑ์มีโชคลาภแต่ในช่วงช่วงเวลาแถวๆนี้เนาะก็ยังอาจจะแบบว่าต้องดูแลเรื่องของการเงินเรื่องของความรักให้ดีคนลัคนากันนะครับจันทร์ไปตกอยู่ในเรือนพันธุกันขนขวายเรื่องที่บ้านมีพฤหัสอยู่ในเรือนของกัมมะมีเกตอยู่วินาศโอ้มีแปดอยู่ในเรือนของ หมอเอ่ออลิใช่ป่ะแต่สุขยังอยู่ในการเงินอ่าสุขยังอยู่ในปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนเอแล้วพรุ่งนี้ยังไงอ่ะเขาก็บอกว่าขวนขวายหาสิขวนขวายหาแล้วอาจจะได้ก็ได้นะครับไม่ต้องไปมูมากไม่ต้องไปลาหูมากไม่ต้องไปวุ่นวายมากไม่ต้องไปเกตปุ๊บปั๊บทันทีทันใดมากคือแบบประมาณว่า ฉันอยากซื้ออะไรฉันขวนขวายหาแล้วถ้าหาได้เจอปุ๊บหามาจากใครหามาจากผู้ใหญ่ที่เป็นกัมมะได้ไหมไปถามผู้ใหญ่ดูซิว่าเอ้ยมีเลขเด็ดๆอะไรไหมลองดูเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันจะทำจตุสได ก๊กเศรษฐีเข้าหาคนลัคนาราศี กันคนนั้นคนลัคนาราศีกันก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภได้นะเออเพราะมันทำจตุสไดมีอยู่คนเดียวที่ทำจตุสไดได้นะครับเป็นสองสี่สองห้า หกอืม ก๊กเศรษฐีนะก็ถือว่าลองดูสิผู้ใหญ่หรือปัตตนิคู่ครองจะให้ลาภเราไหมนะครับไปดูที่คนลัคนาตุลนะจันทร์ไปตกอยู่ในเรือนของอะไรครับจันทร์ไปตกอยู่ในเรือนของสหัชชะคนรอบข้างใช่ไหมครับคนรอบข้างเพราะนั้นก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภได้ไหมจากคนรอบข้างอ่ามีเกณฑ์อยู่ในเรือนลาภะมีแปดอยู่ในเรือนของปุตตะมีพฤหัสอยู่ในเรือนของสุภะโอ้โห ยกเว้นหกตัวเดียว หกยังอยู่อลิ ไม่มีเงินจะแทง ใช่ป่ะหกอยู่ในเรือนอลิโอ้ยเลขมาสวยมากเลยจานแต่ไม่มีเงินแทงอืม หกเป็นอลินะครับแต่ว่าถือว่าช่วงเนี้ยคนลัคนาตุลอะไรเงี้ยก็ทั้งตุลทั้ง สิงห์นะครับทั้งตุลทั้งสิงห์ทั้งเมษเนี่ยการเงินของเขายังไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าในช่วงเวลาพรุ่งนี้นั้นก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภได้ไปยืมเพื่อนแล้วกันเนาะเนี่ยจันทร์อยู่ในสะช้าก็ไปยืมเพื่อนไงคนลัคนาพิจิกนะครับดาวจันทร์ไปกระตุ้นอยู่ในเรือนของกระดุมพระการเงินนะครับเกรดเป็นเรื่องของกรรมะการกระทำแปดเป็นเรื่องของการพันธุการขนขวายอาจจะมีเรื่องที่จะต้องเดินทางไปมาที่บ้านปุ๊บปั๊บทันทีทันใดเนาะอาจจะมีเรื่องที่จะต้อง ช่วงเวลานี้อาจจะต้องสร้างสิ่งใหญ่ๆสิ่งแปลกๆในบ้านได้ไหมตกแต่งบ้านอะไรเงี้ยได้อยู่เหมือนกันนะครับดาวศุกร์เองก็ไปตกอยู่ในเรือนของปุตตะการเงินอาจจะมีเข้ามาได้บ้างนะเป็นหกศูนย์นะเป็นหกศูนย์ก็เป็นเงินแปลกๆพวกเงินพวกนี้แหละอืมเพราะนั้นก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภได้เช่นเดียวกันทีนี้พรุ่งนี้เนี่ย เวลาที่มันออกเนี่ยมันออกมาแบบนี้ สิบสามจุดห้าห้า จนถึง สิบห้าจุดห้าห้า ทีเนี้ย ปกติอ่ะผมว่ามันออกก่อนสี่โมงเนาะ ก่อนสี่โมงเราก็รู้เรื่องหมดแล้วอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นผมว่ามันน่าจะอยู่ในช่องนี้นะครับเวลาวางเวลามาแล้วมันก็น่าจะอยู่ในช่องนี้เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศี อะไรเอ่ย คนลัคนาใหม่คนลัคนาราศีธนูนะวันทั้งวันของคุณอยู่กับตัวเราเองแต่เวลาออกไปออกอยู่ที่เรือนของสุภะความสุขความเจริญเพราะฉะนั้นก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภคนลัคนามังกรวันทั้งวันไปตกอยู่ในเรือนวินาศเวลาออกไปออกอยู่ในเรือนของมรณะอีกนะครับคนลัคนา กุมวันทั้งวันของคุณตกอยู่ในเรือนลาภะเวลาออกไปออกที่ปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนอ้าวแฟนจะให้ลาภเราหรือเปล่าวันของคนลัคนาราศีมีนวันทั้งวันตกอยู่ในเรื่องของการกระทำกรรมะแต่เวลาออกไปออกอยู่ในเรือนของอลิโอ้ย วันทั้งวันอุตส่าห์ทำมาเวลาออกทำไมไปออกอยู่ในเรือนอลินะวันทั้งวันของคนลัคนาราศีเมษอยู่ในเรือนของสุภะความสุขความเจริญเวลาออกออกที่ปุตตะมันต้องได้มาคนลัคนาราศีพฤษภวันทั้งวันอยู่ในเรือนของมรณะใช่ไหมครับเวลาออกไปออกที่พันธุสิ่งที่เราขวนขวายหาไม่ต้องเล่นแล้วมั้งคนลัคนาราศีเมถุนวันทั้งวันตกอยู่ในเรือนของปัตตนิคู่ของและหุ้นส่วนเวลาออกออกสหัชชะคนรอบข้างวันทั้งวันของคนลัคนาราศีกรกฎอยู่ในเรือนอลิไปอลิที่ไหนไปอลิที่ กระดุมพระอืม <laughs> วันทั้งวันของคนลัคนาราศีสิงห์อยู่ในเรือนของปุตตะปุตตะมาทับตัวเราเองวันทั้งวันของคนลัคนาราศีกันตกอยู่ในเรือนของพันธุการขวนขวายขวนขวายแล้วไปตกอยู่ในเรือนของวินาศอืม วันทั้งวันของคนลัคนาราศีตุลไปอยู่กับคนรอบข้างใช้เวลากับคนรอบข้างเวลาออกออกที่ลาภะวันทั้งวันของคนลัคนาพิจิกอยู่ในเรือนของกระดุมพระการเงินเวลาออกไปออกที่การกระทำกรรมะนะครับเพราะนั้นเขียวสองเขียวก็มีเกณฑ์จะมีโชคลาภได้ เปอร์เซ็นต์สูงนะครับประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปจับไพ่กันนะครับไพ่ที่จับออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นไพ่ที่ประมาณว่าอาจจะบอกเลขให้คุณซื้อหรือว่า ทำนายความหมายก็ได้นะครับอ่ะลัคนาธนูคุณได้สองเขียวเขาก็ให้ The Empress นะสวยและรวยมากเบอร์สามไปนะครับคนลัคนามังกรวินาศเขาก็เลยให้สี่ดาบฟื้นจากความตายไปนะครับพักผ่อนนิดนึงคนลัคนากุมอยู่ในเรือนลาภะเลยเนาะได้สองบวกแต่เขาให้ The Death อ่ะอ้อยหนึ่งสามแปลว่าอะไรนะครับคนลัคนาราศีมีนเป็นกัมมะแล้วก็นิดหนึ่งนะครับเขาให้มาเป็น The Moon อ่าสิ่งที่คิดไม่อาจใช่อาจใช่ในสิ่งที่ไม่ได้คิดเออกับหัวดีไหมแปดหนึ่งเหรอแปดหนึ่งสวยนะเออแปดหนึ่งสวยนะตอนเนี้ยผมว่าหนึ่งมาถ้าเหลือแปดแปดมาก็สวยนะเออแล้วพูดพูดไปก็ไม่ซื้อนะ <laughs> เดี๋ยวต้องไม่รีบไปซื้อเนาะเออนะครับอ่ะเมฆเมฆเขาได้เจ็ด ดาบนะครับช่วงชิงการขโมยกันช่วงชิงอ่าแสดงว่าก็ต้องช่วงชิงมานะครับคนลัคนาพฤษภนะครับอยู่ในเรือนมรณะเลยเขาบอกว่าได้อะไรเอ่ยได้หกคทานะครับโอ้หกคทามันคือชัยชนะนะเนี่ยแต่ฉันไม่ชนะนะครับเลขหกนะครับคนปัตตานีเนาะราศีเมถุนได้ The Emperor เมื่อกี้ราศีธนูได้ Empress อันนี้ได้ The Emperor นั่นเบอร์สี่เบอร์สามไปด้วยกันคนลัคนากรกฎอยู่ในเรือนอริเขาเลยบอกว่าสาม เอ่อสามดาบนะครับสามสามสามอะไรวะเนี่ย สามดาบสาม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 คาถา สามคาถาเนาะต้องวางฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงนะครับเลขสามเหรออ่าคนลัคนาสิงห์นะครับเขาบอกว่าได้หกดาบโอ้โหการเดินทางดำน้ำไปผมอยากจดจังละอ่านะครับและคนลัคนากันเราได้เป็นเก้าสิบเก้าดาบนะครับแล้วก็คนลัคนาตุลได้เป็นโอ้โห เก้าสิบเก้าเหรียญนะโอ้โห pop up เลยเว้ยคนลัคนาสุดท้ายคือลัคนาพิจิกเขาให้เป็นหนึ่งหก The Tower เอ๊ะยังไง นะครับหนึ่งหก หนึ่งหกเอ๊ะเราก็ทำนายหนึ่งหกเนาะหนึ่งหกหนึ่งแปดสวยนะหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะครับไพ่สามใบขององค์แม่จิมิเนาะ อืมใบแรกออกมาเป็นเลขสอง ใบที่สองออกมาเป็นเลขแปดใบที่สามออกมาเป็นเลขหนึ่ง สองแปดหนึ่ง ผมว่าแปดหนึ่งก็สวยนะเนี่ย ชอบ แปดหนึ่ง แปดหนึ่งก็สวยนะลองซื้อติดไว้นิดหนึ่งก็แล้วกันถ้าแปดมันจะมาแล้วเอาหนึ่งมาใส่นะครับขอให้มีโชคลาภกันสวัสดีครับ